ครม.ไฟเขียวขยายใช้จ่ายเราชนะอีก 1 เดือน เพิ่มเงินในโครงการอีก 3,000 ล้าน รับผู้ลงทะเบียนเพิ่ม สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 2K SOGOOD นะฮะ ก่อนที่เราจะไปทุบข่าวก็อีกเช่นเคยนะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ไปทุบข่าวนี้กันเลยดีกว่าฮะ ประเด็นเราชนะว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเพิ่มเงิน 3,000 ล้าน แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นั่นเอง วันนี้นะครับ 20 เมษายน มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังให้เปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการเราชนะ โดยขยายระยะเวลาในการใช้วงเงินสนับสนุนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการจากสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เป็นใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นอกจากนี้เห็นชอบให้ขยายกลุ่มเป้าหมายและกรอบวงเงินของโครงการจากกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ 31 ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน 210,200 ล้านบาท เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ 33.5 ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น 2.4 ล้านคน กรอบวงเงินไม่เกิน 243,242 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 3,042 ล้านบาทนั่นเองนะฮะ โดยให้กรมบัญชีกลางอนุมัติเบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการตามที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการได้ใช้จ่ายจริงเป็นรายวัน โดยวิธีการเบิกจ่ายเงินแทนกัน และกรณีที่กรมบัญชีกลางโอนเงินให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าบริการไม่สำเร็จให้ดำเนินการติดตามเพื่อโอนเงินซ้ำภายในวันที่ 24 กันยายน 2564 นี่เองนะฮะ ก่อนหน้านี้นายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลา ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกล่าวว่าปัจจุบันวงเงินที่เหลืออยู่นะฮะและสามารถใช้จ่ายเยียวยาประชาชนจากผลกระทบจากโควิด -19 เหลืออยู่ประมาณ 300,000 ล้านบาท แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 1. เงินกู้ตามพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน วงเงิน 1 ล้านล้านบาท ซึ่งปัจจุบันวงเงินเหลืออยู่ประมาณ 200,000 ล้านบาท 2. งบกลางในปี 2564 ซึ่งเดิมมีการตั้งงบกลางไว้ในวงเงิน 1.39 แสนล้านบาท แบ่งเป็นงบกลางรายงานสำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินและจำเป็น 9.9 หมื่นล้านบาท และงบกลางในส่วนของโควิด -19 40,000 ล้านบาท ปัจจุบันงบกลางรายงานสำรองจ่ายได้ใช้ไปแล้วประมาณ 1.9 หมื่นล้านบาท คงเหลือประมาณ 80,000 ล้านบาท และอีกส่วนคืองบกลางโควิด -19 คงเหลือ 2 ประมาณ 20,000 ล้านบาท โดย 20,000 ล้านบาทที่ใช้ไปรัฐบาลนำไปใช้มัดจำวัคซีน และอีกส่วนนำไปใช้เพิ่มค่าตอบแทนให้บุคลากรทางการแพทย์ รวมแล้วงบกลางที่เหลือทั้งสองส่วน ซึ่งสามารถใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาท จากงบกลางที่เหลือประมาณ 100,000 ล้านบาท วงเงินที่ใช้ได้ในการนำไปเยียวยาโควิด -19 ให้กับประชาชน คงอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นล้านบาท เนื่องจากสำนักงบต้องขอกับงบกลางบางส่วนไว้รองรับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นจากภัยแล้ง น้ำท่วม หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ประมาณ 4-5 หมื่นล้านบาท ดังนั้นโดยรวมแล้วเมื่อดูจากเงินกู้และงบกลางที่ใช้ในการเยียวยาประชาชนได้จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 2.6 แสนล้านบาทนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นการขยายกรอบวงเงินการใช้จ่ายนะซึ่งผมว่านะคุณจะขยายไปไงก็เท่านั้นอะวงเงินมันเท่าเดิมอะใช่ไหมฮะคุณจะไปขยายเดือนหน้าแต่สมมตินะเงิน 7,000 หมดเดือนหน้าแต่คุณบอกขยายใช้จ่ายเดือนหน้าโอเคดีไหมดีฮะแต่คุณเชื่อไหมฮะตอนนี้มันเหมือนเคอร์ฟิวกรุงหลวงแล้วถูกต้องไหมฮะคุณต้องเพิ่มงบประมาณคุณต้องหาวัคซีนคุณต้องรีบทำอะไรมากกว่าที่จะสมองล้าหลังตามโควิดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวการเยียวยาของรัฐบาลฮะคือไม่มีอะไรกูก็โยนเงินโยนเงินโยนเงินนะฮะระบบจัดการไม่มีทำอะไรไม่เป็นง่ายๆนะก็เป็นข่าวด่วนมาฝากพี่น้องกันทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ